ThaiPBS ตามประเด็นเรื่องช้างป่าภูวัวที่จังหวัดบึงกาฬครบ 1 ปีพอดีนะครับ เพราะว่าเดือนมกราคมปีที่แล้วคุณยุทธนาก็ลงพื้นที่พูดคุยกับนายกอบต.บุ่งคล้าซึ่งระบุว่าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวไม่มีแหล่งน้ำและก็อาหารนะครับช้างจึงบุกมายังพื้นที่การเกษตร ครั้งนั้นชาวบ้านเดือดร้อนนะครับมันจะเป็นช่วงกลางวันก็ยังเสี่ยงเจอช้างบุกเข้ามาทำร้ายองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าจึงเร่งแก้ไขด้วยการสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารเพื่อให้ช้างมีแหล่งหากินจะได้ไม่บุกลงมายังพื้นที่ของชาวบ้านนะครับขยายความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อกับคุณนริศ อาจหาญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านนายกครับตอนนี้ผมจับตาไปที่เรื่องของแหล่งน้ำก่อนนะครับโครงการที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำที่จะฟื้นฟูแหล่งอาหารของช้างตอนนี้ถ้าเป็นแหล่งน้ำเนี่ยดำเนินการไปยังไงบ้างแล้วครับ
สวัสดีครับ ครับก็ถือว่าโครงการเราเริ่มสตาร์ทปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้ร่วมกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวแล้วก็คณะกรรมการจัดการน้ำชุมชนตำบลบุ่งค้าซึ่งก็ได้เป็นบุคคลที่ได้เริ่มการเชื่อมแหล่งน้ำในตำบลในครั้งนั้นแล้วในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสที่จะเชื่อมแล้วก็ปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเข้าไปถึงกล่องดวงใจเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งหลายๆครั้งหลายๆหน่วยงานเขาก็บอกว่ายากมากที่จะทำการขุดลอกฟื้นฟูแหล่งน้ำในเขตพื้นที่ป่า แต่วันนี้นะครับก็ได้ทำ MOU นะครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวกับ คณะกรรมการจัดการน้ำชุมชนตำบลบุคคาได้ทำโครงการร่วมกัน นะครับเรียกว่าโครงการปรับปรุงแหล่งน้ำธรรมชาติสำหรับสัตว์ป่าในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
นะครับปี 66 ปีนี้ก็เริ่มสตาร์ทที่ ห้วยกระตอยนะครับหมู่ 8 ซัมบอนตำบลซัมบอน บ้านซัมบอนตำบลบุ่งคล้า ซึ่งก็ถือว่า
ครับ
ได้ทำกันแล้วก็จะ งบประมาณของมูลนิธิอุทกพัฒน์นะครับได้รับงบประมาณจากมูลนิธิอุทกพัฒน์แล้วก็การสนับสนุนสถาบันจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำในปัจจุบันซึ่งคณะกรรมการเราร่วมมือกับองค์กรทั้งสองแห่งนี้ตั้งแต่ปี 54 เป็นต้นมาก็ถือเป็นระยะยาวนานพอสมควร ก็จะเริ่มในปี 66 ที่ห้วยกระตอยหมู่ที่ 8 แล้วก็ห้วยประกูดหมู่ที่ 8 แล้วก็ห้วยกระตอยหมู่ที่
ครับ
4 ก็ครอบคลุม ในเขตตำบลบุ่งค้า ในเขตตำบลบุ่งค้าครับก็คือหมู่ 4 กับหมู่ 8 ในขณะนี้แล้วก็จะขยาย นะครับได้กับประชุมแผนกันแล้วก็จะขยายในปี 2568 ก็คือห้วยกวางเขาที่หมู่ 4 แล้วก็ห้วยหินทิ้งแล้วก็ทำฝายหินทิ้งนะครับที่เดียวกันด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการปรับปรุงฟื้นฟู แล้วก็ทำกิจกรรมโครงการ ดังกล่าวที่เลียนแบบธรรมชาติ ความลึกของลำห้วยความลึกของการขุดลอกเนี่ยมีความลาดเอียงที่น้อยกว่า1 1 1 1 ต่อ 2นะครับ1 ต่อ 2 1 ต่อ 3ไปเลยเพื่อให้ช้างป่าหรือสัตว์ป่าตัวอื่นตัวเล็กน้อยสามารถที่จะไป ดื่มน้ำกินน้ำไปมีอาหารอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ทำให้มีปริมาณการเก็บน้ำในพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวเพิ่มขึ้น ปีนี้2แห่งครับปี67ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับผมท่านนายกครับอย่างตอนนี้เมื่อมีแหล่งน้ำแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าทางอบต.ก็สร้างเรื่องของโป่งดินเทียมด้วยเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยดินไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่พอมีแหล่งอาหารแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ผมยังติดใจอยู่ว่าในรายงานบอกว่าช้างเนี่ยมันเริ่มเรียนรู้แล้วก็ติดใจอาหารในพื้นที่การเกษตรแบบนี้ช้างเขาจะกลับไปกินอาหารที่เราเตรียมแหล่งอาหารไว้ให้ไหมครับหรือว่ายังมันจะติดใจแล้วกลับมาแต่ในพื้นที่ของชาวบ้านอยู่นะครับ
ก็จะ มันไม่ถึงกับได้แก้ปัญหาได้ 100% แต่ว่ามันได้บรรเทา ระยะหนึ่งนะครับเป็นการเติมเต็มให้มีการมาบุกรุกที่ชาวบ้านน้อยที่สุด สำหรับพื้นที่ของบุ่งค้าเองนี่ยังมีผลกระทบน้อยกว่าโซนบุ่งค้าจะอยู่โซนเทือกเขาภูวัวด้านทิศตะวันออก ส่วนทิศตะวันตกก็จะติด3หมู่3อำเภอก็คือเซกาบึงโขงหลงและก็บึงกาฬ
ครับ
โซนนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ช้างลงได้ง่ายที่สุดเนื่องจากมีความลาดชันที่ไม่มากนัก
ครับ
แต่โซนที่บุงค้าเนี่ยหนองเดินบุงค้าโคกกว้างเป็นเหมือนผาครับเขาจะลงด้านทิศตะวันตก แล้วก็อ้อมมา ทางทิศตะวันออกก็คือเขตบุงค้าทางนี้ฮะทางน้ำโขงนี่นะฮะ ก็จะมีผลกระทบด้านนู้นทีนี้ถ้าเราทำบุงค้าด้านเดียว ยังไม่สำเร็จหรอกครับจะต้องทำครอบคลุมทั้งทุกด้านของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวครับ
ครับผมท่านนายกครับอย่างตอนนี้เรามีเรื่องของกองทุนที่เริ่มจัดตั้งดำเนินการขึ้นมาแล้วแล้วก็มีแหล่งเรื่องของการฟื้นฟูแหล่งอาหารให้ช้างแต่นโยบายจากภาครัฐที่อยากจะให้เข้ามาช่วยระดับท้องถิ่นของเราด้วยเนี่ยตอนนี้อยากได้นโยบายด้านไหนเข้ามาเสริมด้านนี้ครับ
คือนโยบายด้านที่จะต้องมาใช้ในโครงการนี้อย่างจริงจังก็คือเรื่องของการสำรวจเขาเรียกสัมมโนประชากรสัตว์ป่า
ครับ
สัมมโนประชากรช้าง วันนี้ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวยังไม่รู้ว่า ข้อมูลจริงๆช้างป่า37 38 39หรือ40หรือ50อะไรเท่าไหร่กันแน่ มันยังไม่ชัดเจนเลยนะครับจะต้องมาสำรวจเรื่องนี้อย่างจริงจัง อันที่สองหน่วยงานของรัฐจะต้องใช้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาช่วย นะครับในการเคลื่อนตัวของช้าง เช่นเคลื่อนตัวไปทิศทางไหนไปตรงไหนให้รู้
ครับ
นะครับเช่นมีการจับ พิกัด GPS ในตัวช้างในอะไรต่างๆแต่ให้ทันสมัยหน่อย ปีที่แล้วนี่เขามามี GPS 2 เครื่องแต่มาแขวนคอเหมือนพระใส่ช้างไว้เนี่ย
ครับ
มัน20 กิโลเดี๋ยวนี้มันหลุดหมดแล้วอันนี้มันหลุดหมดแล้วเป็นสิ่งแปลกปลอมนะฮะ อันนี้ก็เลยอยากให้ใช้เหมือนต่างประเทศทำเลยนะฮะ ใช้ในจ่าฝูง ฝูงโขงหนึ่งมา20ตัวสดตัวหนึ่งอย่างน้อยในป่าภูวัวจึงต้องมี10ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อจะ ทำให้เราทราบ ในการเคลื่อนที่ของช้าง ในการที่จะแก้ไขเรื่องการเตรียมตัวทันของ คนที่ทำอยู่ทำกินในพื้นที่ป่าภูวัว นะครับแล้วก็ลิงก์กับโทรศัพท์มือถือซึ่งทุกคนก็มีอยู่แล้วนี่สามารถลิงก์ได้ว่าถึงตรงไหนตรงไหนนี่จะได้ปรับตัวแล้วเตรียมตัวทันหนีทันพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็อยากฝากไว้ก็คือ
ครับ
หน่วยงานของรัฐจะต้องมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังอย่างเขาลือในหรือเขตรอยต่อ5จังหวัดฉะเชิงเทราอะไรต่างๆอยากให้ทำอย่างนั้นด้วยนะครับก็คืออยากให้ ใช้รูปแบบของการแก้ไขปัญหาช้างป่าภูวัว เช่นเดียวกับ ของโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ซึ่งใช้ค่อนข้างจะได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่อ่างลือในนะครับที่รอยต่อ5จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านนายกมากครับขอบพระคุณครับ